ขณะที่ทางสมาคมกีฬารักบี้ฟุตบอลแห่งประเทศไทยจัดโครงการคลินิกรักบี้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ มีผู้เข้าร่วมอบรมครั้งนี้กว่า 300 คนเลยค่ะ นายสุทธิพงษ์คล้ายอุดมรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์เผด็จนวลหนูนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายสุกิจศรีแก้วผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีพันตำรวจโทกุลทนประจวบเหมาะนายกสมาคมกีฬารักบี้ฟุตบอลแห่งประเทศไทยร่วมในพิธีเปิดโครงการเสริมสร้างศักยภาพบุคลากรกีฬารักบี้ฟุตบอลสัญจรคลินิกรักบี้เป็นสนามที่2แล้วนะคะที่มีการจัดรักบี้ฟุตบอลสัญจรค่ะในโซนภาคใต้เกิดขึ้นที่สนามกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานี สำหรับสนามที่2โซนภาคใต้นะคะทางสมาคมกีฬารักบี้ฟุตบอลแห่งประเทศไทยนำโดยโลเต้ไรคาบูราอดีตนักกีฬารักบี้ทีมออลแบล็กนิวซีแลนด์รวมไปถึงคณะนักกีฬาทีมชาติไทยก็มาจัดอบรมให้ความรู้ต่างๆค่ะ รวมไปถึงมีแพทย์นักกายภาพผู้ตัดสินผู้ฝึกสอนและนักกีฬา ก็มีการถ่ายทอดให้ความรู้มากมายเลยนะคะมีผู้เข้าร่วมอบรมครั้งนี้กว่า 300 คนซึ่งนายกสมาคมกีฬารักบี้ฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้กล่าวขอบคุณทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะที่ให้ความอนุเคราะห์สถานที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ค่ะ
คือสิ่งแรกก็คือสุราษฎร์เนี่ย ผมว่าเป็นเบส ที่ใกล้ที่สุดของ 14 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่จะเดินทางมานะครับบางจังหวัดใกล้ๆก็2ชั่วโมง3ชั่วโมงมี3จังหวัดชายแดน ที่วันนี้ผมทราบว่ามาเยอะมาก8ชั่วโมง10ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เหลือก็จังหวัดอื่นก็เดินทาง2ชั่วโมง3ชั่วโมงแค่นั้นเองก็เลยตัดสินใจเลือกที่สุราษฎร์แล้วสุราษฎร์ก็มีสนามกีฬาที่กกท.ที่ผมประสานไปเขาก็อนุมัติอะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็เลยเลือกตัดสินใจเลือกที่สุราษฎร์แล้วก็มีทีมด้วยมีทีมสุราษฎร์อยู่ที่อาจารย์แอนทำอยู่ไงเนี่ยนะฮะ
สำหรับโครงการเสริมสร้างศักยภาพบุคลากรกีฬารักบี้ฟุตบอลสัญจรคลินิกรักบี้นะคะถือว่าเป็นนโยบายหลักของทางสมาคมในการขยายฐานกีฬารักบี้ไปทั่วประเทศและต้องการบุคลากรนักรักบี้ที่มีคุณภาพด้วยค่ะ